การเป็นคนเนี่ยวุ่นวายแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดเล็กจะมีแต่คนใหม่เข้ามาทำงาน นะครับเป็นที่ฝึกงานนะครับมีปลัดบรรจุใหม่มาทำงาน ฝ่ายก็ทำงานกับฝ่ายบริหารซึ่งก็มีปัญหาโดยตลอดนะครับซึ่งตรงนี้ในระบบของเนี้ยกถใหม่เนี่ยที่จะต้องมีเนี่ยซึ่งมีผู้แทนเราไปต้องช่วยกันคิดระบบนี้อย่าไปยึดติดในเรื่องของขนาด นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมีปัญหาค่อนข้างมากนะครับผมในฐานะที่ผมมองเนี่ยมองเห็นแบบนั้นและถ้าเราส่งเสริมศักยภาพของคนให้มีความสามารถเนี่ยโดยที่ไม่ติดกั้นเรื่องสีเนี่ยแล้วมีการวัดผลที่มันตรงจริงๆนะฮะอย่างไม่เป็นอย่างที่ท่านว่าเนี่ยมันก็จะส่งเสริมคนได้ ครับแต่ว่าค่อนข้างยากหน่อยนะเพราะว่าอยู่กับนายกคนนี้ดีอยู่คนไม่ดีอ่ะ ไม่รู้จะตอบว่าคนนี้ดีหรือไม่ดี ก็ต้องไปหากระบวนการในเพราะว่าในเรื่องนี้เป็นเรื่องของท่าน นะครับมีคำถามไหมครับ
มีไหมครับ เข้าใจว่า ท่านผอ.คงบรรยายดีและเราเข้าใจง่าย หรือไม่ผอ.ก็บรรยายง่ายและเราเข้าใจดี
ตรงข้ามแล้วอาจจะใช่
นะครับก็บรรยากาศอย่างนี้ ใครที่ยังสลืมสลือตื่นได้เลยนะครับ มีไหมฮะ ถ้าไม่มีก่อนที่ท่านผอ.จะลงจากเวทีนี้ไปนะครับเพราะท่านเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับการยกร่างกฎหมายฉบับนี้เยอะที่สุดนะครับตั้งแต่ต้นนะที่ท่านได้ อธิบายพวกเราฟังว่าสิ่งที่ จะเป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์ วิถีชีวิตของเราในฐานะรับราชการของท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ที่ น่าตื่นเต้นหรือว่าน่าจะเปลี่ยนแปลงก็คือสำนักงานกท.แน่นอนว่าในร่าง จะยกมีฐานะเป็นกรมไปสังกัดสำนักนายกนั่นชัดเจนในร่างนะครับซึ่งเป็นกระบวนการที่ท่านนำเรียน และมีกรรมการอุทธรณ์ร้องทุกข์มีกรรมการพิทักษ์คุณธรรม การเราก็มีสองประเภทเรื่องการท้องถิ่นกับครูและบุคลากรทางการศึกษา พอดีเพื่อนๆที่นั่งอยู่จดไม่ทันเนี่ยนะครับลองดูถ้าหากว่าช่วงเวลาเนี้ยยังมีคำถามประเด็นใดก็ถามท่านวิทยากรได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่บ่อยครั้งนักที่ท่านจะได้มีโอกาสมาพบปะพวกเราในภาพอย่างนี้นะครับ แล้วก็การโอนใช้หลักความสมัครใจนะครับเป็นหลักพื้นฐานของกฎหมายนะเรื่องความสมัครใจ โดยความเห็นชอบของกกท.แล้วก็มีทางแก้ ว่าถ้าไม่สมัครใจใครก็ทำอะไรไม่ได้หรือว่าสมัครใจแล้ว นายกปลายต้นทางไม่ให้ไปแต่ปลายทางรับก็มีทางแก้อยู่ในร่างฉบับนี้นะครับแล้วการรับโอนข้าราชการอื่นเนี่ยต้องเป็นความเห็นชอบของกท.นะครับนั่นคือประเด็นที่ท่านได้นำเรียนแล้วก็ห้ามย้ายไปอยู่ระดับที่ต่ำกว่า นะแล้วก็วัยนะฮะกฤษฎีกาวัยถึงขนาดกำหนดแท่งไว้แล้ว3แท่ง นะครับก็คือแท่งบริหารแท่งวิชาการแท่งทั่วไป อันนี้ที่ท่านบอกพวกเราว่าได้ร่างผ่านไปแล้วนะครับแล้วก็มีกรรมการกบท.กำหนดโครงสร้างอะไรกันเองนะครับ มีการให้กท.ทำมาตรฐานคุณสมบัติทำบัญชีเงินเดือนด้วยต่อไปคงไม่ได้ยินคำว่าทางนี้ให้เป็นประธานบัญชีกพแล้ว มีบัญชีของตัวเองน่าภูมิใจ นะแล้วก็มีการรับประกันว่าโบนัสตอนที่ผ่านมาพอได้ปีนึงเสียงเข้าหูจะยกไหมจะเลิกไหมจะยุบไหมท่านบอกว่าได้รับรองไว้ในกฎหมายแล้วนะครับว่าสวัสดิการอื่นใดรวมถึงโบนัสเนี่ยให้กต.กำหนดก็เขียนไว้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเราจะได้ไม่ต้องกังวลนะนอนจะได้ไม่ต้องสะดุ้งตื่นว่าเดี๋ยวปีหน้าเขาจะตัดโบนัสหรือเปล่า แล้วก็พูดถึงการแต่งตั้งกบท.นะครับแล้วก็กรณีผู้บริหารว่างนะให้ใช้บัญชีกี่วันอะไรต่างๆเป็นการแก้ไว้นะครับ นี่คือส่วนที่ท่านได้นำเรียนพวกเรานั่นคือความคืบหน้าในส่วนของที่ผมได้มีโอกาสนั่งฟังขออนุญาต อย่างน้อยๆเนี่ย ใครที่หายจากสลึมสลือออกจากห้องนี้ไปน่าจะได้ 2-3 ประเด็น รบกวนนะครับท่านบอกครับว่าตอนนี้เนี่ยในภาพรวมทั้งหมด 100% นะครับ ไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับที่ยกร่างเสร็จไปแล้วแล้วคาดว่า ห่วงเวลาคาดว่าน่าจะเสร็จ 100% ที่เราเห็นรูปเห็นร่างเนี่ย เมื่อไหร่ ก็อยากให้ท่านที่เป็นผู้ใกล้ชิดที่สุดเนี่ยลองคาดให้น้องๆได้ทราบว่าตอนนี้อาจจะเห็นแขนเห็นขาแล้วพวกเราไม่ต้องไปต่อแขนต่อขาแล้ว นะแต่ออกมาเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยคาดว่าเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งที่อยากทราบเพิ่มเติมก็ว่าจะมีอกทใช่ไหมครับท่านแล้วประธานอกทเนี่ยได้บัญญัติไว้ไหมว่า เป็นใครอะไรเงี้ยนะครับก็ตรงนี้นิดนึงแล้วก็สัดส่วนอกทเนี่ยที่ว่าเป็นจะถูกภาคีอะไรยังไงถ้านิดหน่อยตรงนี้เป็นการเพิ่มเติมว่าตอนนี้เขาร่างผ่านไปหรือยังอะไรเงี้ยรบกวนท่านนิดนึงนะครับเพื่อที่ พี่ๆน้องๆจะได้เห็นภาพว่ามันคืบหน้าเป็นยังไงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่ถามนะครับคือตอนนี้เนี่ยกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยพิจารณา2 วัน วันพุธเนี่ยจะพิจารณาประมวลกฎหมายนะครับกฎหมายว่าด้วยรายได้และกฎหมายกระจายอำนาจซึ่งเสร็จไปรอบที่1แล้วตอนนี้กำลังทวนรอบ2รอบ2นี่ก็แก้มากกันกฎหมายบริหารทุกคนเนี่ยตอนนี้อยู่ในส่วนของวินัย นะครับ ซึ่งถามดูแล้วเนี่ยว่าจะเพิ่มวันอังคารอีกวันหนึ่งพิจารณา3 วัน นะเพื่อจะเร่งแล้วก็ ตอนแรกผมถามไว้มกราเสร็จตอนนี้ถามครั้งที่2เนี่ยกุมภา แต่กุมภาก็ดีครับเพราะว่าสภาผู้แทนเปิดสมัยพอดีเลย ถ้ากฎหมายนี้เสร็จจากกฤษฎีกากลับไปที่ครม.และครม.เนี่ยเห็นชอบเนี่ยก็จะครบ2 ปีตามบทบัญญัติเฉพาะกาลรัฐธรรมนูญพอดีเพราะว่ารัฐบาลที่เข้าตามรัฐธรรมนูญ50คือรัฐบาลของท่านสมัครเนี่ยที่เพิ่งเสียไปเนี่ย นะครับเข้าเดือนกุมภา551นะถ้าจำไม่ผิด5 กุมภา53ก็จะครบ2 ปีตาม รัฐธรรมนูญบังคับว่าพวกนี้ต้องเสร็จ นะครับก็เข้าใจว่ากุมภาเนี่ยมันเป็น deadline ทางรัฐธรรมนูญพอสมควรนะครับผมเข้าใจว่าอย่างช้าเนี่ยกฤษฎีกาก็วางไว้ประมาณกุมภาว่าจะต้องไปที่สภาได้ นะครับสำหรับกจังหวัดเนี่ยก็ในหลักตอนนี้ก็ให้ผู้ว่าเป็นนะครับแล้วก็กรรมการก็20 คนนะครับแบ่งฝ่ายละ5 นะครับก็ตอนนี้เนี่ย ทางกฤษฎีกาก็ดูเงื่อนไขรัฐธรรมนูญก็เร่งวันเร่งคืนเหมือนกันเพราะกลัวว่า จะไปเสร็จไปตายในมือ นะครับไปหมดเวลาในมือกรรมการกฤษฎีกาเขาก็เร่งเหมือนกัน
ครับก็อย่างน้อย 2-3 ประเด็นนี้ชัดเจนนะครับ ฝ่ายละ5กเหลือกเดียวเป็นอบทนะครับมีคำถามอื่นได้ไหมครับเมื่อกี้ที่ผมเจตนาถามเพื่อยุแย่ความอยากรู้ ไม่ใช่อยากกลับนะ ดูแววตาแล้วเข้าใจว่าไม่น่าจะมี ก็
แก้วเดียว
ถือได้ว่า
ก็แก้วแก้ว
เราได้รับความคืบหน้าที่ ล่าสุดและก็ทันสมัยที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เราทราบเพิ่มเติมนะครับว่ามีประมวลกฎหมายการจัดเก็บรายได้
แล้วพรุ่งนี้มา เอาข่าวชีวิตให้พี่หน่อย
ของอบทอยู่ที่กฤษฎีกาอีกเราก็ได้ตามกันต่อไปก็จะไปคู่กันนะครับในลำดับนี้นะครับเพื่อเป็นการขอบคุณ ท่านผอ.ไชยวุฒิ วุฒิรักษ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานกฎหมายสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
มีสอบอะไรก็บอกนะข้าราชการ
ผมขออนุญาตให้ท่านเลขาธิการสมาพันธ์ปลัดอบตแห่งประเทศไทยนะครับท่านปลัดวัฒนชัยบุญมานะ จากอบตสนามจันทร์บ้านโพฉะเชิงเทราเป็นตัวแทนพวกเรานะครับได้ มอบของที่ระลึกให้กับท่าน วิทยากรนะครับที่เสียสละเวลามานะครับ เรียนเชิญคนที่เข้าใจว่าหน้าตาดีที่สุด มอบ นะ เป็นการขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ ครับขอบคุณมากนะครับหลังจากนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญ นะเป็น กำหนดการที่ เตรียมไว้สำหรับพวกท่านทั้งหลาย